สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะกับช่วงวันว่างๆแบบนี้นะคะ วันนี้โบก็มีภารกิจใหม่ที่จะมาทำอีกแล้ว ก็คือ ตอนแรกอะเราจะอินเป็นเรื่องๆ ตอนนี้อินกับการแต่งบ้าน ช่วงนี้แบบดูของแต่งบ้านเยอะ แล้วก็มีโอกาสได้เคลียร์บ้านได้เคลียร์ของที่ไม่จำเป็นออกไปเยอะมาก เราก็เลยมีโอกาสได้ซื้อของใหม่เข้ามา วันนี้ก็เลยจะมาทำอะไรแบบแมนๆนิดนึงแบบงานผู้ชายนิดนึงแต่จริงๆแล้วผู้หญิงก็ทำได้ นั่นก็คือการต่อโต๊ะต่อตู้ต่อเก้าอี้ต่อโคมไฟต่อทุกอย่างที่ทำได้ ซึ่งมันไม่ยากเลย เดี๋ยววันนี้ก็ลองไปดูกันละกันนะคะ ว่าโบจะต่อตู้สำเร็จไหม เดี๋ยวเราต่อตรงนี้แล้วกันนะ และนี่ก็เป็นของที่โบซื้อมานะคะ จริงๆโบต่อพวกตู้ใหญ่ๆไปแล้วแหละ ตอนนี้จะเหลือแต่ชิ้นเล็กๆ ก็มีเสื่อ มีโคมไฟ มีเก้าอี้ที่เป็นบันได แล้วก็ชั้นวางต้นไม้นั่นเองนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็ต่อให้หมดเลย มาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ สำเร็จไปหนึ่งอย่าง อย่างวะ มันรู้อะไรของเขาอ่ะ หารูไม่เจอ ปกติมันง่ายกว่านี้นะ แต่อันเนี้ยพอมันเป็นรูหลายรูเนี่ย อันเนี้ยรูมันเยอะมากเลยอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ ตั้งหลักใหม่ ยังไงอ่ะ ไม่ยาก มันต้องมีอันถูก เราทำได้ สำเร็จหนึ่งอัน <laughs> หนึ่งอันผ่านไป6 นาทีเพิ่งจะผ่านได้หนึ่งอัน ต่อไปค่ะ มันจับยากเหมือนกันอ่ะอันเนี้ย17 นาทีเดียว ว้า มันก็ สนุกดีเหมือนกันนะเป็นกิจกรรมยามว่างแก้เหงาอีกอย่างที่มันก็ เพลินๆดีอะค่ะ1 วันก็หมดไปแล้วเนี่ยกับการต่อโต๊ะต่อตู้ต่อทุกอย่าง โอ๊ย แดงก็เหมือนถลอกเลยอ่ะรู้สึกแสบอ๋อ เฮ้ยคือเขาแค่ให้ล็อกไว้อย่างนี้แล้วใช้อันนี้หมุนเอาเฮ้ยมันง่าย คือจะเสร็จแล้วอ่ะแล้วเพิ่งเข้าใจว่ามันทำอย่างนี้อ่ะทุกคนนั่งหมุนตั้งนานก็ว่าอยู่ว่าทำไมมันจับยากมากเลยมันจะไขยังไงให้มันแน่นอ๋อทำผิดนี่เองโอเคโอเคไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็รู้แล้วได้แก้ตัว รู้สึกเขินจัง แดงไหมอ่ะ <laughs> มันก็ไม่แดงโอเคอยู่แหละ16 นาที เราเหลืออันสุดท้ายแล้วและอันสุดท้ายเราจะมาทำวิธีที่ถูกต้องกัน เพราะว่าสิ่งที่เราทำมานั้น ผิด สิ่งที่ถูกต้องของทำกันแบบนี้เห็นไหม มันง่ายตั้งเยอะไปเจ็บมือทำไม บ่นอะไรไม่รู้ เย้ สำเร็จแล้วค่ะทุกคน ชั้นวางต้นไม้ใช้เวลาไปทั้งหมด19 นาทีนะคะในการต่อเจ้าสิ่งนี้เดี๋ยวต่อไปต่ออะไรต่อเดียเอาเก้าอี้ก่อนง่ายๆเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าเก้าอี้จะใช้เวลาในการต่อกี่นาทีต่อไป เป็นเก้าอี้ค่ะ โอ้ ทำไมแน่นน่ะ ทำผิดอีกแล้วปะวะ ยังไงมันคือที่ถูกต้องเหรอไม่ใช่อ่ะ ไม่ใช่อ่ะ แต่มันแน่นมากเลยอ่ะเออ หนูไม่มีแรงแล้วอ่ะ ใช่หรอ อ๋อถูกแล้ว แรงมากแม่ ถึงยังไม่รู้ แรงมาก เฮ้ย อยากรู้ว่ามันจะไปจบที่ยังไงอ่ะ อันนี้ เริ่มท้อใจแล้วอ่ะ ใช้แรงเยอะมากเลยอ่ะ เฮ้ยอันเนี้ย มันไม่ใช่เราจี๊ดหมดแรงแล้วนะโอ้ ฮะ อย่าบอกนะว่าทำผิดอีกแล้วอะ นี่เขามีอันนี้มาเราก็ว่าอยู่ว่าทำไมเฮ้ยเขาให้ใส่เข้าไปในนี้มันจะได้หมุนง่ายขึ้นที่ตอนนี้เราไม่มีแรงเพราะว่าเราเจ็บมือทุกคนอ่ะลอง ว่ามันจะง่ายขึ้นไหมโอ้โหแต่มันก็น่ากินแหละอย่างน้อยมันก็ มันก็มีแรงอีก กินแอปเปิ้ลหน่อยค่ะ ทำไมยากอ่ะอันเนี้ย มือแรงแล้วอ่ะ12 นาทีแล้วอ่ะยังได้ไม่ถึงข้างเลย นี่ เป็นรูปเป็นร่างขึ้นแล้วเริ่มมีกำลังใจขึ้นนิดนึงค่ะ ไปต่อ ทำไมเราไม่เจออันนี้ตั้งแต่แรกเราจะได้ไม่เจ็บมือ อ๋อ ที่เขาบอกให้เราหมุนหมุนหมุนไว้ก่อนเพราะว่าค่อยมาหมุนตอนสุดท้ายทีเดียวเราก็พยายามจะหมุนให้มันแน่นตั้งแต่ทีแรก เห็นไหมเนี่ย18 นาทีแล้ว หมุนเยอะไปหน่อย แล้วก็หมุนทุกอันให้มันเข้าที่ เสร็จแล้ว อ๋อ มันง่ายขึ้นเยอะเลยอ่ะวันนี้ดูเหมือนเป็นการบ่นกับตัวเองไปเรื่อยๆเลย สำเร็จค่ะทุกคน โหนี่ออกแรงเยอะมากดูเหมือนจะไม่มีอะไรนะแต่ว่าใช้แรงเยอะมากเลยอ่ะ เสร็จไปอีกหนึ่งอย่างนะคะกับเก้าอี้ใช้เวลาไปทั้งหมด27 นาทีทำไปบ่นไปอ่ะกินไปด้วยอ่ะหนูพี่ใช้พลังไปกับหนูเยอะมากเลยนะลูก ต่อไปเป็นโคมไฟค่ะ อันสุดท้ายแล้ว มาดูกันนะคะว่าโคมไฟเราจะใช้เวลาทั้งหมดกี่นาที ทุกอย่างในบ้านของบัวก็จะเป็น ไม้ๆนะคะ เป็นโทนนี้ขาวๆโล่งๆดูสบายตาแล้วก็เวลาเราอยู่มันก็รู้สึกแบบ มันดูโคซี่อะแบบอบอุ่นอะ ลืมซื้อหลอดไฟ มีโคมไฟแต่ไม่มีหลอดไฟอ่ะก็เปิดไฟไม่ได้อยู่ดี ลืมเลยอ่ะ เริ่มจาก อันนี้ก็กินเวลาไปประมาณ15 นาทีแล้วนะคะ เสร็จแล้วอ่ะ ง่ายมาก เย้ แล้วมีต่อ ใกล้เสร็จแล้วค่ะทุกคน เหลือขั้นตอนสุดท้าย สำเร็จแล้ว เสร็จแล้วค่ะ ใช้เวลาไปทั้งหมดประมาณ 15-16 นาที ในการต่อโคมไฟ สำเร็จครบทุกอย่างแล้วค่ะ วันนี้ภารกิจ 3 อย่างของเราก็สำเร็จลงด้วยดีนะคะ ก็เรียบร้อยอาจจะมีบ่นบ้างอะไรบ้าง แต่ว่าก็ถือว่าเป็นกิจกรรมฆ่าเวลาอีกอย่างหนึ่งสำหรับบัวตอนนี้นะที่จริงๆอยากจะบอกว่าตอนนี้อยู่บ้านมีความสุขมากเลย เพราะว่าได้ทำหลายอย่างที่อยากทำที่ไม่ได้ทำมานานแล้วต้องถ่ายละครแล้วก็ไม่มีเวลาที่จะได้เก็บบ้านดูแลบ้านหรือทำอะไรที่เราอยากจะทำจริงๆจังๆ ตอนนี้มีเวลาก็พยายามค่อยๆทำในสิ่งที่อยากทำไปเรื่อยๆค่ะ ต่อไปบัวจะมีกิจกรรมอะไรอีกนะคะ ก็เดี๋ยว คอยติดตามแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย